สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยในโซเชียลนะครับ ดราม่าไข่เจียวปู ราคา 4,000 บาท ของร้านเจ๊ไฝสตรีทฟู้ดระดับตำนาน ที่มีดาวมิชลินด้วย คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกกัน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลยนะคะ ทั้งข่าว บทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็เรื่องราวชีวิตของเจ๊ไฝเองด้วย เพื่อจะทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจเรื่องราคาที่เป็นประเด็น แล้วก็ไปดูเส้นทางชีวิตของเจ๊ไฝ ปรัชญาการทำอาหาร อะไรทำให้ร้านเล็ก ๆ ดังไปทั่วโลกได้
รวมถึงความท้าทายต่างๆ ที่ตามมาด้วยนะคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวดราม่าเลย จุดเริ่มต้นมันคือมีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง คุณพีชไปทานที่ร้านใช่ไหมครับ แล้วก็สั่งไข่เจียวปู
ใช่ค่ะ ในเมนูเขียนไว้ 1,500 บาทชัดเจน
แต่พอเช็คบิลออกมา
กลายเป็น 4,000 บาทค่ะ
โห ต่างกันเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ ทางร้านก็อธิบายว่าเป็นราคาพิเศษ VVIP เพราะว่ามากับลูกค้าประจำ
อ้าว แต่ว่าไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือไม่ได้แจ้งคุณพีชี่ก่อน
ซึ่งทางคุณพีชี่เขาก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจานพิเศษนี้เลย เห็นราคาในเมนูก็คิดว่าเป็น1,500
ค่ะ พอเจอราคาจริงก็ตกใจแล้วก็โพสต์ทวิตว่า เสียใจ
แล้วมันมีประเด็นเรื่องรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ คือตอนแรกเนี่ยรุ่นพี่คนนี้เหมือนออกมาปกป้องร้านนะคะ บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดกันเอง
อือหือ
แต่พอคุณพีชี่โพสต์คลิปเสียงตามมาทีหลังเนี่ย ในคลิปนั้นรุ่นพี่ก็ดันพูดเองว่า เมื่อกี้พี่เห็นราคา1,500แล้วยังตกใจ
อ้าวกลายเป็นว่าข้อมูลมันขัดกันเองซะงั้น
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยมันเลยยิ่งทำให้คนสงสัยว่า ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ เรื่องการสื่อสารนี่ดูจะมีปัญหาจริง ๆ นะคะ
ครับ การอัปเกรดเมนูหรือเปลี่ยนราคาโดยไม่บอกลูกค้าก่อนเนี่ย มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วเนอะ
ไม่ควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือมากับใครก็ตาม ความชัดเจนโปร่งใสสำคัญที่สุด
แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้จบแค่ในโซเชียลด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเลย
สคบ หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ลงพื้นที่ไปดูเลยค่ะ
ผลเป็นไงบ้างครับ
ก็พบว่าที่ร้านไม่มีป้ายแสดงราคาไข่เจียวปู 4,000 บาทจริง ๆ ตามที่เป็นข่าว
อ๋อ ไม่มีป้ายบอก
ค่ะ ก็เลยมีการสั่งปรับไป 2,000 บาท แล้วก็กำชับเลยว่าต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจนทุกเมนู ห้ามมีการเสิร์ฟเมนูพิเศษ หรือราคาพิเศษโดยไม่แจ้งลูกค้าก่อนเด็ดขาด
ครับ ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการตามกฎหมายไป
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ กรมการค้าภายในยังสั่งให้ทางร้านชี้แจงเรื่องต้นทุนด้วย
ชี้แจงต้นทุน
ใช่ค่ะ เพื่อดูว่าราคาที่ขายเนี่ยมันสูงเกินจริงไปหรือเปล่า ถ้าพบว่าเกินจริงไปมาก อาจจะมีโทษถึงขั้นจำคุกได้เลยนะคะ
โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าประเด็นเรื่องราคานี้ทางภาครัฐก็ให้ความสำคัญพอสมควร
มากค่ะ แล้วดราม่ามันก็ได้มีแค่ไข่เจียวปูอย่างเดียวด้วยนะคะ พอเรื่องนี้ดังขึ้นมา ก็มีคนเริ่มออกมาพูดถึงเมนูอื่น ๆ ด้วย
อย่างเช่น
อย่างผัดผักรวมราคา 600 บาทข้าวผัดไก่ 400 บาท อะไรแบบนี้ค่ะ
ผัดผัก 600ข้าวผัดไก่ 400
ค่ะ ก็ทำให้เกิดคำถามในสังคมตามมาว่า เอ๊ะ ร้านใช้มาตรฐานอะไรในการตั้งราคา โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับภาพลักษณ์เดิมที่เป็นสตรีทฟู้ด ถึงแม้ว่าจะได้ดาวมิชลินมาแล้วก็ตาม
มันก็เลยเกิดคำถามถึงความสมเหตุสมผลของราคา เทียบกับความเป็นสตรีทฟู้ดนี่แหละนะแล้วเหมือนจะมีข้อมูลด้วยว่าจริง ๆ เจ๊ไฝเคยทำเมนูที่ราคาสูงกว่านี้อีก อย่างต้มยำ
ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่าเคยทำต้มยำหม้อละเป็นครึ่งหมื่นเลยก็มี
ครึ่งหมื่น
ค่ะ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องราคาสูงของร้านเจ๊ไฝเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แค่ครั้งนี้มันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาชัดเจน มันคือความขัดแย้งกันระหว่างภาพจำของสตรีทฟู้ดที่คนทั่วไปคุ้นเคย กับความเป็นจริงของร้านที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ใช้วัตถุดิบพรีเมียมมาก
น่าสนใจครับประเด็นนี้ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจตัวตนของเจ๊ไฝมากขึ้น เราลองย้อนไปดูเรื่องราวชีวิตของเจ๊ไฝกันหน่อยดีไหมครับ
ๆ ดีเลยค่ะ
จากสารคดี Street Food Asia ใน Netflix อะครับ เจ๊ไฝเล่าว่าแกโตมาในย่านตลาดเลย คุณแม่ขายโจ๊ก ขายก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ ก็คือคลุกคลีอยู่กับอาหารมาตั้งแต่เด็กๆเลย
แต่ว่าอาชีพแรกจริง ๆ ของเจ๊ไฝไม่ใช่ทำอาหารนะ
อ้าวเหรอคะทำอะไรคะ
เป็นช่างเย็บผ้าครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลย
แต่ชีวิตก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ตอนอายุประมาณ 20 กว่าๆไฟไหม้บ้านครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไฟไหม้ครั้งใหญ่เลย เหลือแค่ชุดนอนติดตัวชุดเดียวจริง
โห หนักมากเลยนะคะ เหลือแค่นั้นจริง
ๆ ครับ เหตุการณ์นั้นแหละ ที่ทำให้ต้องหันมาช่วยคุณแม่ทำอาหารขายอย่างจริงจัง
ๆ แต่เหมือนตอนแรก ๆ ก็ไม่ได้ราบรื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดนคุณแม่บ่นว่าทำช้าทำไม่เป็นทำไม่ได้เรื่องอะไรทำนองนั้น
อือหือ
แต่เจ๊ไฝบอกว่าคำพูดนั้นแหละ กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญเลย
ผลักดันยังไงคะ
แกบอกว่าคืนนั้นเริ่มจับกระทะเลย เริ่มหัดผัดก๋วยเตี๋ยวเองทำมันทุกคืนกินมันทุกคืนจนฝึกสำเร็จ
โห ฟังดูเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ เลยนะคะ สู้จริง
ใช่เลยครับ แล้วชีวิตแม่ค้าอาหารริมทางสมัยก่อนมันก็ไม่ได้สบายนะ
ๆ แน่นอนค่ะ ต้องเจอความไม่แน่นอนเยอะ ทั้งฝนตก ทั้งเรื่องเจ้าของที่ไม่ให้ตั้งร้าน ต้องย้ายที่บ่อย
ครับ ต้องอดทน ต้องประหยัดเก็บเงินอย่างหนักเลย
ๆ ใช่ค่ะ จนกระทั่งอายุ 30 กว่า ถึงจะพอมีเงินเก็บ สามารถมาเปิดร้านในตึกแถวที่ถนนมหาชัยได้ ซึ่งก็คือร้านปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ก็คือสู้ชีวิตมาเยอะมากจริง ๆ กว่าจะมีวันนี้ได้
มากค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเด่นหรือเคล็ดลับที่ทำให้ร้านเจ๊ไฝมันแตกต่างแล้วก็ดังขึ้นมา โดยเฉพาะเมนูไข่เจียวปูในตำนานนี่แหละครับ
คือ น่าจะเป็นเรื่องความไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์นะคะ อย่างไข่เจียวปูเนี่ยก็เกิดจากการทดลองของแกเองเลย เจ๊ไฝเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ประมาณว่า เจ๊ไฝอยากทำให้ดีที่สุด ฉันจะทำไข่เจียวปูให้มันผิดแปลกแตกต่างจากคนอื่น
อ๋อ คืออยากทำอะไรที่ไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะ ก็เลยลองผิดลองถูก ลองม้วนไข่แบบสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ใส่เนื้อปูลงไปเยอะมาก
เยอะขนาดไหนครับ เคยได้ยินว่าเยอะมาก
ๆ ข้อมูลแรก ๆ ที่ออกมาบอกว่าเกือบครึ่งกิโลกรัมต่อจานเลยนะคะ
ครึ่งโล
แต่ข้อมูลหลัง ๆ ที่น่าจะใกล้เคียงกว่าคือประมาณ 250 กรัม ซึ่งต้นทุนเฉพาะค่าปูก็น่าจะราวๆ 550 บาทแล้วค่ะ
แค่ต้นทุนปูก็ 550 แล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือการยืนหยัดใช้เตาถ่านในการปรุงอาหาร
อันนี้เป็น signature เลยนะ การใช้เตาถ่าน
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่มันควบคุมไฟยากกว่าเตาแก๊สเยอะ แต่เจ๊ไฝเชื่อว่ามันให้ความร้อน ให้กลิ่นหอม แล้วก็ทำให้ได้เนื้อสัมผัสไข่เจียวที่กรอบนอกนุ่มในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน
นี่เองสินะ เคล็ดลับความอร่อยที่หลายคนติดใจ
เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพอปี 2017 ร้านเจ๊ไฝก็ได้รับรางวัลใหญ่
ดาวมิชลิน
ใช่ค่ะ ได้หนึ่งดาวมิชลิน สตรีทฟู้ดเจ้าแรก ๆ ของไทยเลย ทีนี้ล่ะค่ะ ชื่อเสียงก็ดังกระหึ่มไปทั่วโลกเลย
ผลกระทบหลังได้ดาวเป็นไงบ้างครับ คงเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยสิ
โอ้โห เยอะมากค่ะ เจ๊ไฝเคยให้สัมภาษณ์กับทางมิชลินไกด์เองเลยในปี 2018 บอกว่า 7 วันแรกหลังจากได้ดาวนะ น้ำหนักลดไป 10 กิโลกรัม
10 กิโลใน 7 วัน โอ้โห เครียดขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
คงทั้งตกใจทั้งปรับตัวไม่ทันค่ะ คนเยอะมากๆ จนต้องเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย ต้องเริ่มให้มีการจองล่วงหน้า ลดจำนวนโต๊ะลง
มันก็สะท้อนแรงกดดันมหาศาลที่มาพร้อมกับชื่อเสียงระดับโลกจริง ๆ นะ
แน่นอนค่ะ แต่ถึงจะดังแค่ไหนหรือมีคนอยากให้ขยายสาขาแค่ไหน เจ๊ไฝก็ยืนยันจุดยืนเดิมตลอด
คือ
คือจะไม่ขยายร้านและไม่จ้างเชฟคนอื่นมาทำแทนเด็ดขาด แกบอกว่าการทำอาหารแบบนี้มันยาก ฉันต้องเป็นคนทำทุกอย่างเอง นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนมากๆของเจ๊ไฝค่ะ
แล้วแกก็ทำอย่างนั้นจริง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ทำงานหนักมาก
หนักมากค่ะ ทำงานตั้งแต่บ่าย2 โมง ลากยาวไปถึงตีหนึ่ง แทบจะไม่ได้หยุดพักเลย
บ่าย2ถึงตีหนึ่งทุกวันเหรอครับ
แทบจะทุกวันค่ะ แม้แต่วันหยุดถ้ามีผู้ใหญ่หรือคนสำคัญขอมา แกก็อาจจะต้องมาเปิดร้านทำอาหารให้เป็นกรณีพิเศษด้วย
โห สุดยอดจริง ๆ เรื่องความทุ่มเท
แล้วเรื่องคุณภาพวัตถุดิบ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่แกเข้มงวดมากๆมากๆ โดยเฉพาะปูทะเล
ปูต้องเป็นยังไงครับ ถึงจะผ่านเกณฑ์เจ๊ไฝ
ต้องสด ต้องดีที่สุด แกบอกว่าเลือกเองกับมือทุกวัน ถ้าไปรับของแล้วเจอว่าไม่สด ไม่ดี ตีคืนหมดเลย ไม่ยอมใช้เด็ดขาด
นี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคามันสูงด้วยหรือเปล่าครับ การคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมขนาดนี้
เป็นไปได้มากค่ะ ซึ่งปรัชญาการทำอาหารของแกที่เน้นคุณภาพสูงสุด แล้วก็ต้องลงมือทำเองทุกจานเนี่ยล่ะ แกเคยพูดประมาณว่า ถ้าฉันหยุดทำอาหาร ร้านนี้ก็จะไม่ใช่ร้านเจ๊ไฝอีกต่อไป หรือถ้าฉันไม่ทำเองรสชาติมันก็จะไม่เหมือนเดิม
อืม เข้าใจได้เลย
มันอาจจะเป็นคำอธิบายเรื่องราคาสูง ในมุมมองของเจ๊ไฝเองนะคะ แกเคยให้สัมภาษณ์ตอบคำถามเรื่องราคาแพงไว้ด้วยว่า ลูกค้าบางคนก็บ่นว่าแพง แต่ถ้าคุณได้มาเห็นว่าฉันเลือกปูตัวใหญ่ ๆ สดๆ ทุกวัน คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงแพง
เป็นการยืนยันในคุณค่าที่ตัวเองสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือและวัตถุดิบที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนในมุมของผู้บริโภคบางกลุ่ม ก็อาจจะยังรู้สึกว่าราคามันอาจจะกระโดดไปไกลจากภาพจำของคำว่าสตรีทฟู้ดที่คุ้นเคยกันพอสมควร
มันก็เป็นความตึงเครียดระหว่างกันนะระหว่างคุณค่าที่ช่างฝีมือแบบเจ๊ไฝมอบให้ กับการรับรู้เรื่องราคาของผู้บริโภค
ถูกต้องค่ะ มันซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อมีเรื่องแบรนด์ มีเรื่องดาวมิชลินเข้ามาเกี่ยว มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าภาวะนิทันทัศน์ของช่างฝีมือ Artisan's Paradox อะไรทำนองนั้นไหมคะ
ยังไงนะครับ
คือสิ่งที่ทำให้เกิดคุณค่ามาก ๆ อย่างการที่เจ๊ไฝลงมือทำเองทุกจาน ควบคุมคุณภาพเข้มงวดสุด ๆ เนี่ย มันกลับกลายเป็นข้อจำกัดในการขยายกิจการ แล้วก็อาจจะผลักดันราคาให้สูงขึ้นด้วย จนมันอาจจะหลุดไปจากนิยามเดิม ๆ ที่คนเคยเข้าใจไปแล้ว
น่าคิดมากครับประเด็นนี้ ทีนี้กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันหน่อยครับ หลังจากเกิดดราม่าขึ้นมาเนี่ย ทางเจ๊ไฝแกมีการเคลื่อนไหวหรือให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีการออกมาย้ำเรื่องคุณภาพปูที่ใช้นะคะว่าคัดสรรมาอย่างดีจริง ๆ ส่วนเรื่องการเกษียณเนี่ย คือตอนนี้เจ๊ไฝอายุ 81 ปีแล้วนะคะ จริง ๆ เคยคิดว่าจะหยุดตอนอายุ 80 แต่เหมือนมีผู้ใหญ่แนะนำว่ายังทำไหวก็ทำต่อไปก่อน
81 แล้วยังยืนผัดอาหารหน้าเตาร้อนๆอยู่เลย สุดยอดจริง
แล้วก็ลองชิมอาหารที่ร้านด้วยค่ะ
ก็ยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนในทุกระดับจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แต่มันก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ ที่ชวนให้คิดต่อ
เช่นเรื่องอะไรครับ
ก็อย่างเรื่องคำอธิบายไข่เจียวปู 4,000 บาทว่าเป็นราคา VIP ใช่ไหมคะแต่ในบทสัมภาษณ์เก่าๆ
ครับ
บางอันเจ๊ไฝเคยพูดทำนองว่า ต่อให้มีคนดังหรือใครมาทาน แกก็ทำอาหารเหมือนเดิม ไม่ได้ทำอะไรพิเศษให้ใครมากกว่าใคร
เอาเหรอครับ
ค่ะ ตรงนี้มันก็เลยดู ขัดกันนิดหน่อย ว่าจริง ๆ แล้วแนวทางมันเปลี่ยนไป หรือว่ามันเป็นการสื่อสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันแน่ในตอนที่เกิดเรื่อง
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะ และประเด็นเรื่องราคา 4,000 บาทนี่แหละครับ ที่ยังมีคนพูดถึงอยู่เรื่อยๆ ทั้งนั้นที่ตอนแรกเหมือนเจ้าหน้าที่บอกว่า ตรวจสอบแล้วไม่เจอหลักฐานปูชนิดพิเศษตามที่ร้านเคยอ้าง อันนี้ตกลงมันยังไงกันแน่ครับ สรุปว่ายังมีเมนูราคานี้อยู่จริงไหม
อันเนี้ยก็ยังเป็นคำถามที่ค่อนข้างคลุมเครืออยู่ค่ะ ข้อมูลล่าสุดยังไม่ชัดเจน 100%ว่าหลังจากเกิดเรื่อง มีการตรวจสอบไปแล้วเนี่ย เมนูราคานี้ยังคงมีเสิร์ฟอยู่จริงหรือไม่ หรือถ้ามีมันมีเงื่อนไขพิเศษอะไร หรือใช้วัตถุดิบที่แตกต่างออกไปจริง ๆ หรือเปล่า
ความไม่ชัดเจนตรงนี้ก็อาจจะสร้างความสับสนให้ผู้บริโภคได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือเรื่องอนาคตของร้านเจ๊ไฝเอง
อนาคต หมายถึงเรื่องการสืบทอดกิจการเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเจ๊ไฝเองก็เคยยอมรับตรงๆเลยนะคะว่า คิดแล้วว่าคงไม่ทำธุรกิจนี้ต่อไป เพราะมันยากมาก
อ้าว พูดแบบนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีลูกสาวคือคุณฝ้ายมาช่วยดูแลเรื่องการจัดการเรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆ @เจฝ่ายบางกอก แต่หัวใจหลักจริง ๆ ของร้านคือการปรุงอาหาร ซึ่งเจ๊ไฝยังคงเป็นคนทำหลักๆ ด้วยตัวเองอยู่คนเดียว
ซึ่งแกก็อายุมากแล้วด้วย
ใช่ค่ะ นี่คือคำถามใหญ่เลยว่า ถ้าวันหนึ่งเจ๊ไฝไม่ได้ยืนอยู่หน้าเตาตรงนั้นแล้ว ร้านจะเป็นยังไงต่อไป เพราะอย่างที่แกเคยพูดเองเลยว่า ถ้าฉันยังมีแรงฉันจะทำต่อไป เพราะถ้าฉันไม่ทำแล้วจะให้ใครทำล่ะ
มันคือตัวตน คือแบรนด์ คือรสชาติที่ผูกติดอยู่กับคนคนเดียวจริง
นี่คือความท้าทายที่สำคัญมาก ๆ ของการสืบทอดกิจการในลักษณะนี้นะคะ
ๆ สรุปแล้วนะครับ ดราม่าไข่เจียวปู 4,000 บาทในครั้งนี้เนี่ย ก็เหมือนเป็นตัวจุดประเด็นให้สังคม หันมามองเรื่องสำคัญอย่างความโปร่งใสในการตั้งราคา การสื่อสารกับลูกค้า ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราได้ย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ของเจ๊ไฝ ความมุ่งมั่น ปรัชญาการทำงานหนัก การยึดมั่นในคุณภาพ ที่พาร้านสตรีทฟู้ดเล็ก ๆ ร้านหนึ่ง ไปสู่เวทีระดับโลกได้
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของเจ๊ไฝมันสะท้อนความซับซ้อนหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเสน่ห์แบบดั้งเดิมของสตรีทฟู้ดที่คนหลงรัก กับแรงกดดันมหาศาล ทั้งทางเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องการจัดการชื่อเสียงที่มันมาพร้อมกับรางวัลระดับโลกอย่างดาวมิชลิน
มันทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเยอะเลยนะ
เยอะเลยค่ะ ว่าการจะรักษาสมดุลระหว่าง การคงคุณภาพระดับสูงสุดไว้ การตั้งราคาที่ลูกค้ารู้สึกว่าสมเหตุสมผลและโปร่งใส แล้วก็การรักษาตัวตนของร้านเอาไว้เนี่ย มันจะเดินไปด้วยกันได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อร้านเล็กๆ ข้างทางร้านหนึ่ง ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่คนทั้งโลกรู้จักไปแล้ว
และคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดที่เราอาจจะยังหาคำตอบไม่ได้ในวันนี้
ก็คือ อนาคตของร้านเจ๊ไฝจะเป็นอย่างไรต่อไป หากวันหนึ่งลายเซ็นที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของร้าน นั่นก็คือฝีมือของเจ๊ไฝ ไม่ได้อยู่ที่หน้าเตานั้นอีกต่อไปแล้ว
รสชาติและตำนานนี้จะถูกส่งต่อได้ไหม หรือจะกลายเป็นเพียงความทรงจำ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ช่วยให้ขบคิดจริง ๆ ค่ะ